วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เราก็จะมา พักหรือว่า มานั่งหนีความร้อน ใน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปแล้วนะ
ตอนเด็กชอบเล่นมากเลย
เก็บ
หนึ่งสองสาม
อืม
ลงคะแนน
ตก
ต้องระวัง
ตรงเนี้ยมันไม่เนี่ยมันไม่เสมอกันเข้าใจปะ มันไม่ได้เอียงแต่มันไม่เสมอ แต่อันเนี้ยมันเอียงแต่ว่ามันเสมอ
จะโกง
เอวคุณงงนี่ว่าก็เลยงงเมื่อกี้
ลงจาก
อ่ะ
โอ้ย จะแพ้หมด จะหมดแจ๊